ปีนะคะ 40 ปีนะคะ คุณครูบรรจุตั้งแต่อายุ 20 ใช่ไหมคะโอ้ตั้งแต่สาวๆอายุ 20 เลยนะคะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ หลายๆคนที่นี่ก็อยากจะ
ขอบคุณท่านพิธีกรนะคะ เรียนท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านนะคะ ผู้ช่วยปลื้มจิตแล้วก็ผู้ช่วยประกอบชัยนะคะ พี่ๆนะคะพี่ตุ๋ยนะคะ พี่ป้อมนะคะ แล้วก็คุณครูทั้งสามท่านนะคะ ที่เกษียณอายุราชการนะคะ วันนี้นะคะกลุ่มบริหารทั่วไปนะคะ เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มงานหนึ่งนะคะของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ ในภาคเรียนนี้นะคะเราก็มีความยินดีนะคะแล้วก็เต็มใจที่จัดงานให้กับผู้ที่จะเกษียณอายุ ในปีงบประมาณนี้นะคะด้วยความเต็มใจนะคะก็คือเราตั้งใจที่จะจัดให้กับพี่ๆทั้งสามท่านด้วยความรักและก็ความเคารพนะคะแล้วก็กิจกรรมที่มีวันนี้นะคะเนื่องจากว่า กลุ่มบริหารทั่วไปนะคะ เวลาที่ทำงานนะคะคือกลุ่มบริหารทั่วไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มงานที่ รับผิดชอบงานเยอะมากนะคะเป็นกลุ่มที่ทำงานก่อนกิจกรรม แล้วก็เสร็จหลังกิจกรรมนะคะเราก็เลยมีความคิดว่าใน1ปีเนี่ยเราก็จะพากลุ่มบริหารทั่วไปของเราเนี่ยมา สานสัมพันธ์กันนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะคุณครูที่อยู่ในกลุ่มบริหารทั่วไปทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาบุตรนะคะถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะเรามีความยินดีแล้วก็เต็มใจนะคะ ในที่เรามาร่วมกันเราทำงานหนักด้วยกันแล้วนะคะเราก็มาดื่มมาทานมาสนุกสนานด้วยกันนะคะวันนี้ยินดีแล้วก็เต็มใจนะคะแล้วอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรายินดีนะคะที่พี่ๆทั้ง3คนเกษียณอายุนะคะราชการนะคะคือการเกษียณอายุนะคะเป็นในวิถีของทางราชการนะคะแต่หนูเชื่อว่าในความสัมพันธ์นะคะความเป็นพี่เป็นน้องนะคะของเรายังมีให้กันอยู่เสมอเสมอเวลาที่พี่ๆมีกิจกรรมใดๆนะคะก็บอกกล่าวได้เลยนะคะเรายินดีนะคะถึงแม้ว่าเรา จะอยู่ในชีวิตราชการที่เราเกษียณไปแล้วนะคะแต่ความที่เรานับถือกันไม่มีวันเกษียณนะคะไม่มีวันหมดอายุนะคะ วันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรให้พี่ๆทั้ง3คนนะคะที่เกษียณอายุราชการนะคะมีความสุขนะคะในการที่ใช้ชีวิตอิสระเพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยที่ ภาวะพะวงว่าตอนนี้เราจะต้องตื่นมาทำงานกี่โมงนะคะเราจะต้องมีภาระงานทำงานเอกสารใดๆเสร็จหรือยังเราจะต้องมีความรับผิดชอบอื่นๆอีกไหมซึ่งต่อไปก็เป็นหน้าที่ที่ พี่ๆไม่ต้องมีสิ่งที่พันธนาการพวกนี้นะคะ ก็อยากจะให้ขอใช้ชีวิตนะคะที่มีความสุขนะคะทำสิ่งไหนก็มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้พี่ๆจงประสบความสำเร็จนะคะทุกประการ ส่วนน้องๆนะคะที่กลุ่มบริหารทั่วไปนะคะ วันนี้นะคะเรามีความที่ยินดีเราอยากจะให้น้องๆเนี่ยนะคะ ทุกคนทั้งครอบครัวทั้งสามีภรรยาหรือลูกๆเนี่ยนะคะ มาดื่มมาสนุกสนานมาทานอาหารด้วยกันนะคะ เพราะ แทนคำขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมกันทำงานนะคะ ทุกงานทุกกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ล้วนแต่เป็นการดำเนินงานผ่านกลุ่มบริหารทั่วไปทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเขาจัดกิจกรรมนะคะ ไม่ผ่านกลุ่มบริหารทั่วไปไม่ได้ เพราะกลุ่มบริหารทั่วไปเป็นเจ้าของสถานที่ กิจกรรมใดๆ ยกโต๊ะ1ตัวเก้าอี้10ตัวก็เป็นหน้าที่ของบริหารทั่วไป กิจกรรมใดๆ ก็ล้วนแต่ต้องใช้งานพิธีกร กิจกรรมใดๆ ก็ล้วนแต่ใช้งานโสตไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกภาพ กิจกรรมใดๆ ก็ล้วนแต่ใช้งานปฏิคมนะคะ ดูแลต้อนรับ เพราะฉะนั้นนะคะ กิจกรรมนี้ของกลุ่มเราเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงโยธวาทิตนะคะวงโยธวาทิตก็เสียสละนะคะในการฝึกซ้อมนะคะ น้องกระต่ายเนี่ยมาใหม่บรรจุใหม่เดือนหนึ่งได้กลับบ้านทีหนึ่งนะคะ มาถึงก็ได้มาทำการฝึกซ้อมนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะที่อยู่ตรงนี้ล้วนแต่มีบทบาทหน้าที่นะคะ บทบาทหน้าที่ที่จำเป็นแล้วก็สำคัญในการดำเนินงาน แต่เวลาที่เราขอความร่วมมือนะคะ หรือมีกิจกรรมใดๆ น้องๆทุกคนไม่เคยปฏิเสธเลยนะคะ ทุกคนร่วมมือแล้วก็เต็มใจนะคะ เราเข้าใจว่าการทำงานนะคะ อยู่โรงเรียนเนี่ย นอกจากที่เราทำงานเสริมแล้วนะคะ งานเอกสารหรืองานใดๆการจัดการเรียนการสอนมันก็หนัก แต่ทุกคนก็เต็มใจเราก็เลยมีวันนี้นะคะ เพื่อแทนคำขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะให้น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยใดๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านรองสุวลีเจริญสินก็แสดงความยินดีนะคะกับผู้เกษียณนะคะทั้ง3ท่านนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะคุณครูผู้เกษียณนะคะได้กล่าวนะคะความรู้สึกค่ะเรียนเชิญคุณครูยุพินก่อนเลยค่ะ
เรียนท่านรองสุวลีเจริญสุขเนาะผู้ช่วยแล้วก็ผู้ช่วยผู้อำนวยการทุกท่านเนาะทั้งสองคน
อย่าร้องอย่าร้องขอร้องอย่าร้อง หมดไฟแล้วครับหมดไฟ
เรียนท่านรองสุวลีเจริญสุขนะคะแล้วก็ผู้ช่วยผู้อำนวยการปลื้มจิตนะคะแล้วก็ ท่านประกอบชัยเนาะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณในการจัดงานในวันนี้เนาะว่าที่ จัดงานให้ในวันนี้เนาะก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็ขอขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่าย ที่ จัดงานในวันนี้ให้เนาะก็ขอขอบคุณมากๆแล้วน้องๆของคอมพิวเตอร์ยังต้อง อีกหลายๆอย่างเนาะ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณไว้ล่วงหน้าก่อนเนาะ ขอบคุณน้องทุกคนที่ เกี่ยวกับเรื่องถ่ายรูปกับอะไรเนาะ พี่เริ่มจะชินกับการถ่ายรูปแล้วนายเพราะว่าเพิ่งเป็นตอนนี้แหละแต่ก่อนก็ยืนตรงเคารพธงชาติเนาะเวลาถ่ายรูปน้องพี่รานันอยู่ไหนเนาะ พอดีน้องเขาหล่อด้วยก็เลย หล่อน่ารักด้วยเนาะไม่เหมือนก็หล่อทุกคนแหละ น้องพี่รานันจะบอกว่าสวยครับสวยครับสวยครับเราก็เริ่มมีกำลังใจว่าแสดงว่าสวยจริงๆแหละอะไรเงี้ยแต่ก่อนเรามีความรู้สึกว่า จริงๆนะเรื่องถ่ายรูปวิ่งหนีเลยแหละฉะนั้นเวลาขอรูปที่จะมาทำอะไรมันจะไม่มีเนาะนะวันนี้ก็เลยต้องขอบคุณฝ่ายบริหารทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การจัดกิจกรรมของโรงเรียนเกี่ยวกับ งานทุกอย่างที่ทำให้นะตั้งแต่นักเรียนทำตั้งแต่ มุทิตาจิตตั้งแต่แล้วก็วันที่30นะขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อน นะคะที่ ช่วยทำจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ขอบคุณขอขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณ คุณครูสมศรีนะคะ ค่ะคุณครูยุพินนะคะขออภัยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญคุณครูสมศรีค่ะกล่าวความรู้สึกนะคะ
เรียน ค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่จับไมค์ค่ะไม่เหมือนสอนนักเรียนนะคะ เรียนท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็สวัสดีบุคลากรน้องๆทุกท่านนะคะก็ดีใจมากค่ะที่นะคะที่ได้น้องๆนะคะ ช่วยนะคะจัดงานในวันนี้นะคะก็ สิ่งต่างๆที่อยากพูดนะคะก็คุณยุพินก็พูดไปหมดแล้วนะคะเพิ่มเติมนิดนึงค่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดนะคะก็มีความสุขค่ะอยู่นะคะกับโนนสูงนะคะศรีธานีเรานะคะเพราะน้องๆน่ารักค่ะนะคะน่ารักมากนะคะช่วยเหลือเพราะว่าอาจจะเป็นคนไม่เก่งนะคะการพูดการจาก็ไม่ค่อยเก่งนะคะก็เลย รู้สึกจะมีปัญหานะคะแต่ว่าน้องๆช่วยนะคะงานทุกอย่างที่ สำเร็จนะคะน้องๆกลุ่มสาระนะคะทั้งหมดช่วยเหลือเป็นอย่าง มากเลยค่ะทำให้งานนะคะทุกอย่างนะคะส่งทางเขาด้วยนะคะแล้วก็นะคะบุคลากรทุกท่านค่ะน่ารักค่ะ ค่ะก็ ไม่มีอะไรนะคะก็ ขอขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณครูสมศรีเจริญสุขค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุชาวดีค่ะกับความรู้สึกค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองสุวรีนะคะท่านผู้บริหารและก็สมาชิกนะคะ ฝ่ายบริหารทั่วไปทุกท่านนะคะน้องๆทุกท่านนะคะ รู้สึก ตื้นตันใจนะคะตั้งแต่แตะเท้าเข้ามาในอ่างห้วยยางนะคะ รู้สึกภูมิใจนะคะในอาชีพนะคะที่ตื้นตันใจคือต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ระลึกถึงกันเสมอนะคะ ระลึกถึงพี่สาวคนนี้เสมอนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ ยังไม่รู้จักนะคะว่าคือใครนะคะ เห็นไปเดินบ่อยๆอยู่ในนนสูศรีธานีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสายสัมพันธ์เนี่ยมีถึง2ชั้นนะคะชั้นที่1นะคะไม่ได้เป็นเฉพาะสะใภ้ศรีธานีนะคะจริงๆคุณครูคงศักดิ์เนี่ยมาทีหลัง
อ๋อ
พี่ด้วยซ้ำนะคะ
รุ่นน้อง
พี่มีโอกาสในการทำงานที่นี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 ถึง 2500 ปลายปี 38 ถึง 40 นะคะ1 ปีการศึกษาค่ะที่มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะเป็นครูอยู่กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะสอนภาษาอังกฤษ นะคะซึ่งย้ายมาจากโรงเรียนศรีสุริยาการเริ่มต้นทำงานนั้นเริ่มต้นจากกรมสามัญศึกษานะคะบรรจุที่โรงเรียนบ้านไผ่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยขก.5แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่ โรงเรียนศรีสุริยานะคะชีวิตก็พลิกผันนะคะเมื่อมาอยู่ศรีสุริยาก็ได้มีครอบครัวที่นั่นนะคะหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่ ศรีธานีนะคะเป็นระยะเวลา1 ปีชีวิตก็พลิกผันอีกค่ะนะคะได้มีโอกาสไปสอนในสถาบันราชภัฏซึ่งขณะนั้นเป็นสถาบันราชภัฏนะคะในสาขาวิชาที่ตัวเองจบมานะคะทางด้าน linguistics นะคะจบทางด้าน Southeast Asia Linguistics นะคะ ดังนั้นนะคะก็ถ้าไม่พลิกผันก็น่าจะ มีโอกาสเกษียณที่นี่แหละค่ะนะคะพร้อมอาจารย์ยุพินและอาจารย์สมศรีนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกคนทุกกำลังใจตรงนี้นะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่าพี่ก็ยังจะไปเดินอยู่ใน โรงเรียนโนนสูงศรีธานีเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณ ท่านดร.สุชาวดีนะคะ หงกลางนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณครูคณะครูทุกท่านนะคะ
ของมา
ได้มอบดอกไม้นะคะ
แม่
เพื่อเป็นการ
ให้เองเด้อเดี๋ยวกระตูยื่น
แสดงความยินดีนะคะกับผู้เกษียณนะคะทั้ง3ท่านนะคะเรียนเชิญ
นั่งใกล้ๆแม่เดี๋ยวแม่ให้
พี่ต่ายนะคะท่านแรกนะคะ ค่ะทะเบียนรถนะคะ22อะไรนะ2669ค่ะขยับรถให้สักนิดหนึ่งนะคะ
ของชำร่วยของชำร่วย
2669รถใครเอ่ย อ๋อ
แม่ของชำร่วยแม่ของชำร่วยให้แม่คนจับให้
งวดนี้หรือเปล่าคะ ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะมอบดอกไม้นะคะแสดงความยินดีนะคะให้กับ
ครับ
ท่านผู้เกษียณอายุราชการนะคะทั้ง3ท่านนะคะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะที่
สวยสวยแก๊สดูดิ
กลุ่มบริหารทั่วไปของเรานะคะได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ วันนี้ก็มาร่วมสนุกสนานนะคะ ทานอาหารนะคะรับประทานอาหารนะคะรวมถึงเป็นการขอบคุณด้วยนะคะทำงาน
คุณครูมองกล้องหน่อยครับคุณครูมองกล้องหน่อยครับ เชิญครับเรียบร้อยครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะน้องเบนน้องเบนค่ะเมาหรือยังคะเดินตรงไหมคะ
มองกล้องให้หน่อยนะครับ
ย่างดีๆเด้อย่างดีๆเด้อสิหมื่นเด้อ มันมีคนหับ ค่ะต้องขอแสดงความยินดีนะคะ วันนี้น้องๆนะคะก็มาแสดงความยินดีนะคะกับ คุณครูทั้ง3ท่านนะคะคุณครูยุพินเพ็ญจันทร์นะคะคุณครูสมศรีเจริญสุขนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชาวดีนะคะ วันนี้เราก็จะได้ลงเพจนะคะนานาสาระด้วยนะคะวันนี้แอดมินเพจมาเองนะคะ เซฮายกันได้นะคะแอดมินเพจคุณครูคงศักดิ์นะคะมาเองนะคะวันนี้ เอ้าแปลงร่างรวดเร็วมาก สนุกไหมคะเจมิ่ง เจมิ่งเล่นน้ำสนุกไหมคะ เอ้ยลืมเจ๊หงเจ๊หงเปลี่ยนใหม่แล้ว <laughs> เจ๊หง ค่ะกลุ่มบริหารทั่วไปนะคะต้อง ขอแสดงความยินดีนะคะกับ คุณครูทั้ง3ท่านนะคะ คุณครูยุพินคุณครูสมศรีนะคะก็จะได้พักผ่อนนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ต้อง ทำงานส่งปป.5 แล้วนะคะไม่ต้องกรอก SGS แล้วนะคะส่วน น้องๆนะคะก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะเราก็ยังจะต้องทำงานนะคะส่งเหมือนเดิมนะคะในงานต่างๆนะคะ หมดแล้วล่ะค่ะ หมดหรือยังเอ่ย
ขอบคุณผู้ช่วยงานนะคะ เวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรใดๆผู้ช่วยก็จะคอยอำนวยความสะดวกนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกับเรา ขอบคุณน้องแต๊กนะคะ ลูกเขย น้องเขยบริหารทั่วไปนะคะ ยินดีแล้วก็เต็มใจนะคะ เวลาที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปร่วมกันครับ
เด็กเด็กเด็กนั่งหน้าเข่าแข็งแรง พี่นานั่งก่อนเลยน้องงา น้องงานั่งก่อนเลยนะคะ
สวยมาก
ค่ะเรียนเชิญนะคะ ผู้อาวุโสยืนนะคะยืนนั่งค่ะ
ภาพนิ่งด้วยอ๋อสวย
เด็กๆนั่งหน้า
เดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายเลย
ก็บรรยากาศอบอุ่นนะคะ
พร้อมนะครับ ทุกคนมองกล้องนี้นะ กล้องนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าหน่อยครับ เปลี่ยนท่าหน่อยครับ
อนุไป
เดี๋ยวผมอยากได้แบบมุมกว้างๆกล้องให้หน่อยครับ ค้างไว้ก่อนนะหนึ่งสองสาม
เอฟติกด้วยเอฟติกด้วยเอาเรียนมา
สวยมาก
เรียนมาเรียนมา
จุ๊บปุ๊บ
มองกล้องนี้นะคะ
เอามองกล้องนี่ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ พี่น้องเราชาวศรีธานีครับก็จัดอาจารย์มุทิตาที่ให้ครูศรีธานีครับคือ3ท่าน
ค่ะต่อไปก็เรียนเชิญนะคะร่วม สนุกกันได้เลยนะคะทานอาหารนะคะให้อิ่มหนำสำราญนะคะใครจะร้องคาราโอเกะก็เชิญด้านในนะคะ
ครูปัจจุบัน ที่จะเกษียณคือครูยุพินครูสมศรี แล้วก็อาจารย์สุชาวดีซึ่งเคยอยู่ศรีธานีมาก่อนนั่นนี่ก็
ขอบคุณบุคลากรค่ะ
กลับมา อาจารย์ จะร่วมมุทิตาจิตก็แสดงความยินดีด้วยกันนะครับวันนี้ก็อยู่ที่เลค วอลลี่เวลลี่พูวิลล่า
วอลเล่
วอลลี่ อ่างหัวยางนี่ครับอ่างหัวยาง อ่างยางครับรู้จักอ่างยางไหมครับอยู่ที่อำเภอเมือง โคราชน่าจะอยู่ตำบลสุรนารีครับเนี่ยตำบลสุรนารีอำเภอเมืองโคราชนั่นเองครับวันนี้วันที่24 กันยายน68ครับ สดชื่นครับอากาศ ครับดูมูลครับ สีสันสวยงามครับ ครับ ครับสวัสดีไปตั้งใจครับสวัสดีครับ ฮู้ฮู้24 กันยายน68ครับตอนนี้ประมาณทุ่มครับสวัสดีครับฮู้ฮู้
เอากด
บาย
เอากดผิด
เสียนได้ถ่ายรูปหรือยัง ยังรวมถือดอกไม้ค่ะสาม
1 2 3แล้วก็ครูสมศรีซ้ายมือครูชาวดีกลางครูยุพินของความเมืองครับสวัสดีครับ